โอ้โหมาคนแรกเลยไม่น่าเชื่อ
อะแฮมอะแฮม อ้าวธรรมดานะคนเรียนนะ
โอ้คนแรกด้วยไหมบางแทม ส่งงานในเด้อเฮ็ดงานนำแน่
โอ้ยผมมาเรียนครับวันนี้ผมมาเรียนเต็มใจเรียนพอ
วันนี้ผมมาเรียน ไม่น่าเชื่อเลยน้องแทมเข้าเรียน ทำงานเด้อ
ธรรมดา เด็กเรียนครับเด็กเรียน
เด็กเรียนเด็กเรียนดีมากดีมาก
งานเต็มหัวอยู่
มา
สงสารผมเลยอีต้นเจะคล้าของเด้องานเต็มหัวอยู่เลยบ่ได้เฮ็ด
<laughs> สงสารตัวเองเหรอ เออ เอาให้ผ่านขั้นแบบว่าพื้นฐานให้มันแบบ
สงสารหนังหัว
บทหนึ่งให้ได้สัก3-4งานอย่างนี้เกรด1ก็มา
งานกับ งานกับอีหนำบักหลาย
เกรด 2เกรด 3ก็มาถ้าเข้าเรียนคุณครูให้3-4เลย
สงสารหนังหัว
สงสารหนังหัว ทำไมรังแคขึ้นบ่ สงสารหนังหัว
อืม
โอ้ยเพราะว่าแต่ลังแท้ล่ะครับผมนี่ กาขึ้นแล้ว
ว่าจะรังแคกี่กาก็ขึ้นหัวกันว่าสั่น เข้ามานะคะน้องบาสน้องดิวเข้ามาแล้ว6-5
ที่งานกันเป็นหลายโอ้ย ปวดโพ
มันบ้านลูกค่ะพี่
คน เอาแพลว แพลวก็ตั้งรูปเป็นผู้บ่าวเจ้าเนาะเจ้าก็ตั้งรูปเป็นเจ้าของสิล่ะหนูต้องมีความเป็นตัวของตัวเองค่ะลูกถึงหนูจะมีแฟนก็ตาม
เนาะแม่นแม่น
โอ้
<laughs> พ่อครูก็ตั้งรูปตัวเอง อ่ะ เอาหนังสือมายัง
ค่ะเอามาแหละ
หนังสือมาแล้วนะ
ตายบ่ละบ่ปีนี้ผมตายแล้วปีนี้ บ่ยังคัก
อะไรตาย อ่ะแทมว่ายังก่อน
ศูนย์เลี้ยงหลายนะผมนี่
ยังเรียงหลาย
ศูนย์ศูนย์ครับศูนย์
ศูนย์อ๋อศูนย์เรียงหลาย เออของครูไม่ติดของครูไม่ติดของแทมครูไม่ติดนะ3 วิชาเลยนะคณิต
<laughs> เย็ด
แต่ได้เกรด1มั้งถ้าสมมติไม่ทำงานส่งเลยอ่ะ
<laughs> ยะ ดีมากครับดีมาก
เกรด1มันเอาไปทำอะไรได้อ่ะเออไม่พิชาจบไปเฉย
โอ้ยเอ้ยผมได้เบิร์ดผมมาทำวันที่ศูนย์นะเบิร์ดนะ
แต่ก็ต้องส่งนะอย่างน้อยก็ต้องมีงานนะอย่างน้อยบทละ
โอ้
1งานถึง 2 งานนะไม่ใช่ว่าไม่มีเลยนะจาก10งานอะไรอย่างเงี้ย
หลายงานเป็นพันคนนะ กู
เออถ้าไม่มีเลยก็จะให้0ไว้
เฮ็ดเทื่อเดียวส่งได้อยู่ตัวครับ
มาทำทั้งเดียวส่งถ้าครูเช็คไม่ครบก็ช่วยไม่ได้นะ
โอ้ย พวกกระยาตัวบ่แต่ส่งเนาะ
เออมา
หนูส่ง
<laughs>
อันนี้ของน้องม.2นะคะเมื่อวาน รากที่ 3
อิหยังวะ
จำรากที่3ได้ไหมอ่ะ
มากเรียน
เราถึงไหนแล้วอ่ะ
ถึงหน้าที่73
ยังมันคือหมุนวะ
ถึงหน้าที่ 73ใช่ไหม
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวผมมาเด้อครับผม ทำธุระก่อนแป๊บนึง
ตัวนี้บอก ตัวนี้ไหม 3.2 กอไก่นี่เนาะ
ก็แล้วเลยค่ะ
อ่ะ 4 5 6ต่อไปข้ออะไรคะ
มันเบิดเลยค่ะ มีหกข้อ
โอ้แต่ อันนี้3จุดเลยนะนี่
3.2กอไก่
3.2 กอไก่เนาะ มันก็มีหลายข้อซะเหลือเกินนะคะ
มันเบิดเลยบ่
อ๋อมีถึงข้อ6ข้อ6จบแล้วเราก็จะขึ้น วิธีการแยกตัวประกอบนะคะ
ลูกสาวกันนะเลยโทรศัพท์หนูตาย
ไม่ต้องเศร้าไม่ต้องเศร้าเอานะเรียนยังไงโทรศัพท์ตายนี่
เอาอีกเครื่องนึงมันตาย เครื่องซื้อใหม่
มาคิดในใจนักเรียนคิดในใจแสดงว่าไม่ต้องทำนะคะวันนี้เราจะได้เขียนน้อยนะแต่ว่า นักเรียนต้องช่วยคุณครูตอบถ้าไม่ตอบคุณครูจะ
นี่
ให้ทำงาน โอเคไหมถ้าหนูไม่ช่วยตอบปุ๊บคุณครูจะสั่งบอกนักเรียนจด โอเคไหมคะ5ท่าน มีน้องๆน้องปอยน้อง ดิว น้องใบหยกแล้วก็แพรว ใบหยกก็พูดบ้างนะเสียงไม่ได้ยินเลย ถูก จะจบแบบ เหมือนโรงเรียนโสดไม่ได้นะเด็กน้อยพูดไม่ได้อย่างนี้ไม่เอา <laughs> ใบหยกต้องพูดให้ครูได้ยินบ้าง คิดในใจไม่ต้องเขียนคิดในใจไม่ต้องเขียนถามว่า x กำลังสองเป็น0 x เป็นอะไรเอ้า คุณครูก็จะรอหนูตอบสักคน x ยกกำลังสองเป็น0 x เป็นอะไร ถ้านักเรียนจะเล่นจิตวิทยากับครูก็ได้เรียนจะไม่ตอบนี้ก็ได้นะ ก็อย่างนี้แหละมันก็ไม่ไปไหนอ่ะ พีทเข้ามาแล้ว
พีทตอบเลยพีท
ตอบสิพีทเข้ามาแล้วน่ะน้องก็ตอบแพลวก็ตอบสิประโยค
เก่ง
ดิวชนิดา ปอยว่าเจะของบ่เก่งหลายบอกมันแต่ม.1 พุ่น
หน้าไรนี่
ท่านใดยังอยู่เรียนน้ำครูนี่ <laughs> แม่บอกปอย ได้เฮียนมานี่ท่านใดยังก็ครูแฟตอยู่จ้ะ
ค่ะห นูบ่เก่ง
หนูบ่เก่งบอกแต่หนูบ่เก่งหนูบ่เก่งหั่นล่ะ บ่เข้าใจจักเทื่อบัดนี้ เพราะว่าหัวสมองบ่เอาแล้วเพราะว่าแบบใจมันบ่เอา บ่เปิดรับ <laughs> อะไรยกกำลังสองเป็นศูนย์คะ
อะไร
สอง
อะไรยกกำลังสองเป็นศูนย์ถ้าสองก็เป็นสองสองเป็นสี่ดิ
ศูนย์
อะไรยกกำลังสองเป็นศูนย์ศูนย์นั่นเองนะคะ อันนี้ให้ตอบในใจนะไม่ได้เขียนด้วยนี่
เอ้า
ศูนย์นะคะ ง่ายไหมศูนย์ศูนย์กำลังสองก็เป็นศูนย์ไงเอ้ยง่ายจะตาย
โอ้ยสามี เออ
ไม่เข้าสองเลย
อ่ะต่อไป ข้อสอง y กำลังสองเป็นสี่ถามว่า y เป็นอะไรได้บ้าง ตอบ
สอง
สองกับอะไรอีก อันนึงมีอีกอันนึงด้วยนะ มีสองกับอะไร
สองกับสอง
สองคูณสองเป็นสี่มีอันนึงที่คูณกันและได้สี่เหมือนกัน
สอง
อะไร
บ่จัก
ดูตัวอย่างก็ได้นะ ตัวอย่างในสมุดอะไรเงี้ย
อะไรครับ
ตัวอย่างในสมุดอะไรก็ได้อะ ในเปิดไปก่อนหน้านี้ก็ได้ เปิดไป ก่อนหน้านี้มันน่าจะมีบอกอยู่นะ ส่วนใหญ่มันจะเป็นอะไรอ่ะ สองกับอะไรเป็นคำตอบ ข้อนี้ต้องมีสองคำตอบ สองกับอะไรคะ สองกับอะไร วันนี้เราจะคงไม่ได้ไปไหนกันหรอกค่ะ เราคงจะจบกันที่ชวนคิด 3.2 นี่แหละ ไม่ได้ไปไหนเลยนะคะ
เออ
สองกับอะไรคะ ที่คูณกันที่ยกกำลังสองได้เป็นสี่ ทรงจะไม่ได้ไปไหน สงสัยวันนี้ไม่มีงาน
สองกับลบสองค่ะ
เออสองกับลบสอง อมไว้อยื่นนั่นละแคลอัน <laughs> ในห้องกับลบสอง <laughs> พอตอบจะเถื่อโอเค เพราะฉะนั้นข้อลบสองคูณลบสองก็เป็นเท่าไหร่คะ ลบสองคูณลบสองก็เป็นสี่เนาะพอลบลบเป็นบวกเนาะ ต่อไปข้อสามถ้าหนูรีบตอบหนูจบนะนี่
ยันบ่ดึง
ถ้าหนูรีบตอบหนูจบนะนี่ ไม่มีงานด้วยนะ แค่ให้ตอบเฉยๆ z กำลังสองเท่ากับลบ36 z ยกกำลังสองเท่ากับลบ36อ่ะคำตอบเป็นยังไง z เป็นอะไร z เป็นอะไร Z เป็นอะไรคะ
Z เป็น 6 บ่ครับ
เป็น6 6ถูกไหม6กำลังสองได้เท่าไหร่
อย่าพึ่งเด้อบ่แม่นบ่แม่น
มันมีตัวอย่างอยู่บางข้อน่ะมีตัวอย่างอยู่อันนี้นี่ ข้อนี้ตอบยังไงข้อ3อันนี้เราแข่งกันเงียบเหรอคะหรือยังไงคะนักเรียน Z เป็นอะไรได้คะ ไม่ได้ให้เขียนนะไม่มีงานนะอันนี้เป็นชวนคิด 3.2 หน้า 75 นะคะ Z ยกกำลังสองเท่ากับลบ36 Z เป็นอะไร
หก
คุณครูถามว่าถ้าเป็น6 6นี่เกือบถูกแล้วนะแต่ว่ามันไม่ถูก6กำลังสอง6กำลังสองนะถ้าเป็น6นะถ้า z เป็น6นะ6ยกกำลังสองได้ลบ36ไหม6 6เท่าไหร่
36
6 6 36 36เท่ากับลบ36ไหม
-6
ไม่
มันไม่เท่ากันนะตัวนี้นี่เพราะฉะนั้น z เป็นอะไรอีก
-6
ฮะ
<laughs>
ถ้า z เป็น6 6ไปแล้วลองแทนแล้วมันไม่เท่ากัน
ลบ
z เป็นอะไรอีกถ้าเป็นลบล่ะอ่ะลบ 6ลบ6ทั้งหมดกำลังสองเท่ากับลบ36ไหมนะลบ6ลบลบเป็นบวกนะก็6
อืม
6 36 36มันเท่ากับลบ 36ไหมไม่เท่ากันแสดงว่าข้อนี้เป็นยังไงข้อนี้เป็นยังไง
อืม ไม่มีคำตอบ
ข้อนี้ไม่มีคำตอบนะคะไม่มีจำนวนจริงที่แทนค่าได้เป็นจริงนะก็คือไม่มีคำตอบนะข้อ3เนี่ยแบบนี้นะมันมีคำตอบหลายแบบนะคะบางทีก็มีคำตอบเดียวบางทีก็มีหลายคำตอบบางทีก็มีไม่มีคำตอบเลยก็มีนะต่อไปข้อ4 m กำลังสองลบ49เท่ากับ0 m เป็นอะไร
7ลบ7
มีอะไรนะ m เป็นอะไรนะคะ
7
7กับอะไร
ลบ7
7กับลบ7อันนี้ตอบแบบในใจเนาะ แบบไม่ต้องทดอ่ะนะข้อ5 k กำลังสองบวก64เท่ากับ0ข้อนี้เป็นยังไงคำตอบคืออะไร
8กับลบ 8
แปด
ลบ8เนาะ ลบ8ทั้งหมดยกกำลังสองบวก64เท่ากับ0ลบ8ยกทั้งหมดกำลังสองลบลบเป็นบวก8 8 64บวก64เท่ากับ0เหรอ ไม่เท่านะ
เครดิตเครื่องคิดเลข
จะคิดเลข มันจะเหมือนข้อ3เลยข้อนี้เป็นยังไงคะ
ไม่มีคำตอบ
ไม่มีคำตอบ ไม่มี
อ๋อมันเป็นบวก
จำนวนจริง ใดเป็นคำตอบ
จริงด้วยไม่มีคำตอบ
ไม่มีจำนวนจริงใดเป็นคำตอบนักเรียนดูถ้ายกกำลังสองแล้วนี่ถ้า k กำลังสองมันจะเป็นบวกเสมอค่ามันจะเป็นบวกเสมอมีค่าตั้งแต่0จนถึง infinity เลยแต่ไม่มีทางที่จะเป็นลบนะคะยกเว้นเสร็จแต่ว่ามีลบข้างหน้าตรงนี้ เพราะฉะนั้นแล้วถ้า k กำลังสองเฉยๆนะมันไม่เป็นลบเนาะมันเป็นบวกเสมอถ้าบวกเจอกับบวกมันไม่มีทางเป็นศูนย์แน่นอนนะคะ แบบนั้นนะ ต่อไปข้อ6 x คูณ x ลบ1ทั้งหมดยกไม่ใช่ x คูณ x ลบ1แล้วก็แทมหายไปแล้วใช่ไหมนี่ เท่ากับ0แสดงว่า ตัวใดตัวหนึ่งต้องเป็น0ใช่ไหมคะที่คูณกันอยู่นี่ไม่ว่าจะ x เป็น0หรือ x ลบ1เท่ากับ0ภาษาอังกฤษหรือคือ or เนาะ0ลบ1เท่ากับ0เอ้ยพูดผิด x ลบ1เท่ากับ0เพราะฉะนั้น x เป็นอะไรคะ x เป็นอะไร
0
x ลบ1เท่ากับ0 x เป็นอะไร x ลบ1เป็น0นักเรียนตอบมาเลยไม่ต้องกลัวผิด x ลบ1เป็น0 x เป็นอะไร
X
x เป็น
x เป็น
0 หรือ 1
x เป็น x เป็น1ต้องเพราะ1ลบ1เป็นอะไร
หนึ่งศูนย์
1ลบ 1ก็เป็น 0แสดงว่าคำตอบข้อนี้มี2คำตอบก็คือ
1 0
x เท่ากับ0กับ x เท่ากับอะไรคะ x เท่ากับ1พอแทนค่าตัวใดตัวหนึ่งลงไปแทนค่า x ลงไปมันก็จะออกมาเป็นผลลัพธ์เป็น0เหมือนเดิมนะคะ ต่อไปข้อ7 ไม่ต้องเขียนนะคะย้ำอีกครั้ง n บวก3คูณกับ n เท่ากับ0เหมือนเดิมเลย ก็จะได้ว่าตัวใดตัวหนึ่งตัวนี้เป็น0นะคะหรือเป็น0พร้อมกัน n บวก3เท่ากับ0นะคะ หรือ n เท่ากับ0ก็ได้นะคะ n บวก3เท่ากับ0แสดงว่า n เดียวคือเท่าไหร่
0 -3
-3เพราะ-3บวก3ได้0อันนี้ก็มี2คำตอบก็คือ n เท่ากับ-3กับ n เท่ากับ0นะคะ มี2อัน ต่อไปข้อ8 t บวก10ทั้งหมดยกกำลัง2เท่ากับ0t เป็นอะไร การที่ยกกำลัง2จะเป็น0แสดงว่าในวงเล็บต้องเป็นเลขอะไรคะ คล้ายๆข้อ1คล้ายๆข้อ1นารีรัตน์มะนาวตอบสิ ทิปก็ได้ รัดก็ได้เร็ว โอ้มีเพลงเข้ามาแล้ว เพลงมาช้านะ เพลงไปไหนมา ที่บวก10อะไรนะ
อาบน้ำ อาบน้ำ แต่งตัว
อะไรไปปิ่นโตอะไรปิ่นโต
โอ้ย อาบน้ำ
โอ้อาบน้ำแต่งตัว ถึงว่าไปวัดแล้วไปปิ่นโตอะไรไม่รู้ อ่ะ ว่าไงเอ่ย t บวก10ทั้งหมดยกกำลังสองเท่ากับ0แสดงว่า t เป็นอะไรที่ทำให้ในวงเล็บ จะกลายเป็นอะไร เหมือนข้อ1อ่ะ
-10 -10
t ต้องเป็น-10ใช่ไหมคะเป็นตัวเดียวเลยคำตอบมีคำตอบเดียว t เป็น-10ปุ๊บพอ-10บวก10ก็ได้0จริงไหม0ยกกำลังสองก็เป็น0นะคะ วันนี้เอาถึงแค่ข้อ12นะโดยที่ไม่ต้องเขียนอะไรเลยนะคะตอบในใจนักเรียนคิดนะคะคิดคิดคิดดูให้ดี x ลบ7ทั้งหมดกำลังสองเท่ากับ0 x เป็นอะไรเอ่ย
7
x เป็น7ตอบได้เลยดีมากมีคนเดียวเหรอคนอื่นคิดได้เนาะ โอ้ยมาตั้ง12คนแล้ว บางแทมเป็นไหนมา
เอ็ดธุระครับเอ็ดธุระ
ดิว มีธุระดิวคุยยังไม่ได้ยินเสียงดิวเลย
ไม่พ้นรูปมา
ไปดูดมาครับ
ต่อไปค่ะ
ไปดูด
คนดูดม้า ก็แพงเรียนอ่ะ x บวก 8คูณกับ พูดผิด k บวก8คูณกับ k บวก2เท่ากับ0ตัวนี้ทำยังไงนะคะ
-8 -2
-8 -2 x เท่ากับ -8 แล้วก็ x เท่ากับไม่ใช่ x สิอะไรล่ะครูแฟต
เค
ตัวk นะคะ เท่ากับ -8 นะหรือ k เท่ากับ -2 นะคะ แทนค่าลงไปเป็น0แน่นอนนะ ต่อไปข้อ11นับเลขก็ผิด
5 กับ 6
เป็น5กับ6ใช่ไหมเอาจบแล้วเนี่ยง่าย y -5 คูณ y -6 เท่ากับ0แสดงว่า y ก็จะเป็น5กับ y เป็น6เนาะเพราะ5ลบ5เป็น0นะถ้าแทน y เป็น5ลองดูนะวิธีการแทนก็คือแทน y เป็น5ทั้งหมดของสมการนะแทน y เท่ากับ5ด้วยอย่างนี้นะ5ลบ5นะคะส่วนตัวนี้ก็5ลบ6 5ลบ6มันได้-1เนาะแต่ว่าวงเล็บแรกมันเป็น0นะคะ5ลบ5เป็น0 0คูณ
เรือนักเลงว่าซะ
-1 ก็เป็น 0 อยู่ดีนะคะนี่วิธีการแทนค่าเนาะ ถ้าแทน6ก็แทน6ทั้ง y หมดเลยนะคะ วงเล็บข้างหลังก็จะเป็น0คำตอบก็เป็น0อยู่ดีนะคะข้อ12เน็ตช้าหรอ โอ้นี่แหละเนาะ ไม่รู้จะพูดยังไงดี ครูทำยังไงไม่ได้เลยเรื่องเน็ตช้านี่ รัฐบาลก็ไม่ทำอะไร ครูก็คงช่วยไม่ได้ครูไม่มีเงินซื้อ iPad ให้นักเรียนเหมือนคุณครูคนหนึ่งนะที่ออกข่าวอ่ะ ซื้อ iPad ให้นักเด็กเรียนโอ้ บ้าตาย
รวยครับรวย
นี่ก็
ครูแบบต้องทุ่มเท
<laughs> รวยคักรวยเนี่ยโอ้ครูเป็ดทุ่มเทไม่ไหว ครูเป็ดจะตายเหมือนกัน รีสอร์ทไม่ได้มีแขกเลย ครูเป็ดก็ตอนนี้จะผอมแล้ว
<laughs>
ล้อเล่นไม่ผอมหรอก กินเยอะกว่าเดิมอีกเครียด
<laughs>
<laughs> อ่ะ m n เป็นอะไรได้บ้าง
นักเลงยอมหนาดว่า
-12 กับ
-12 กับอะไรคะ
9
กับ 9วงเล็บตรงนี้แทน-12ใส่เข้าไปก็เป็น0ส่วนวงเล็บนี้ถ้าแทน9ลงไปก็เป็น0นะคะ0คูณอะไรก็เป็น0ทั้งนั้นเลยเนาะ
9
ไม่ใช่แยกแทนนะ หมายถึงว่าตอนแทนนี่ต้องแทนทั้งหมดสมการเป็นเลขตัวใดตัวหนึ่งนะคะอย่างเช่นสมมติจะแทนด้วยเลข9ก็แทนด้วย9ทั้งสมการก็เป็น9บวก12อันนี้ก็9ลบ9เท่ากับ0นะคะพอ9ลบ9เป็น0แล้วนี่0คูณอะไรก็เป็น0อยู่ดี0คูณกับอะไรเนี่ย21ก็เป็น0อยู่ดีนะคะแล้วก็แทนตัวใดตัวหนึ่งไปทั้งหมดตัวเดียวกันแบบนี้เนาะ ง่ายไหม ถ้าถามชลิดาชลิดาก็บอกว่ายาก
หิวข้าวค่ะ
นะ <laughs> ใช่ไหมชลิดา ชลิดาก็จะตอบครูว่าไม่เข้าใจชลิดาก็บอก ครูได้ยิน
ถ้าถามกนกออนกนกออนก็ไปหาเครื่องคิดเลข
<laughs> แล้วก็หนกออนถามคือเลขตลอด
งงไป
ทีนี้ ทีนี้เราวันนี้ก็พอนะคะ เดี๋ยว 3.2 ขอไข่เนี่ยเดี๋ยวเราค่อยทำกันในครั้งหน้าเนาะนักเรียนเปิดไปดูสิหน้า 78 นะคะ
ไวจัง
ไวไหมหน้า 78เนี่ย 3.2
ไวค่ะ
ไปเลยครับ
ขอไข่ แล้วค่อยแก้กันทีหลังนะคะ
พอไปโหลดพอไปโหลดพอแล้ว
แล้วไปศึกษาดูอะไรนะ
พอแล้วพอไปโหลด
3.2 ขอไข่นี่อาจจะได้ใช้เวลาอยู่ประมาณสัก3คาบประมาณนี้นะคะ 3-4 คาบเนาะเราเรียนกันอีกทีวันไหนอะ
วันศุกร์
ศุกร์เลยเหรอว่าไป วันพรุ่งนี้วันพุธพรุ่งนี้ตอนเที่ยงนะ
พรุ่งนี้
ตอนก่อนเที่ยงไหม เอเฮลเอเฮลโอเคโอเค งั้นวันนี้ก็พอแค่นี้นะคะ
เออเอ้ย
เอ้า
ผมเขามาเรียนครับ
สวัสดีค่ะ
เดียว
เอาไม่ได้เขียนอะไรนะ วันนี้ไม่มีงานนะ ส่งงานเก่ามาด้วยเด้อ แท
ภาษา
สามจุด
มก็ขอ
ผมเขามาเรียนโอ้โห
ดีค่ะดีค่ะ
แทมก็ขอเพื่อนอันนี้เด้อ
เสียใจ
บอยบอกว่าดีมากใช่ไหมวันนี้ไม่มีงานนะ แล้วก็ส่งงานเก่ามาด้วยนะคุณครูคอยเช็คเรื่อยๆอยู่นะคะ
โอ้เสียใจว่ะเขามาเรีย นบ่ได้เรียน
คนเดิมๆก็ส่งมาแบบเดิมๆนะคะ ส่งมาแบบ
โอ้ครับผมเสียใจ
เออ
ส่งมา
นี่เขามาเรียนบ่ได้เรียน
เรื่อยๆนะคะแต่คนไม่ส่งก็คือไม่ส่งอยู่อย่างนั้นนะครูก็ขอให้นักเรียนช่วยกันส่งแล้วก็กระตุ้นเพื่อน ด้วยนะคะ ให้เพื่อนส่งงานเนาะ
โอ้ย
จบไป
สาม
เขาสีงอกนะครับ
ด้วยกันนักเรียนม .3
เขาสีงอกนะครับ
เขาไม่งอกหรอก
สามจุด
ว่าจะงอกนะ
สามจุดสองก็ไก่เห็นแล้ว
เขางอก
เออ
โอ
เขาไม่งอกหร้อกเขาไม่งอกหรอก
ยเขามาเรียนบ่ได้เรียนว่ะเสียใจว่ะโอ้
อ่ะ โอเค พอแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ